จะพามาดูวิธีการผูกเหล็กคานนะครับ กับเสาสำเร็จรูปเนาะผูกยังไงมัดยังไงนะครับ ไม่ให้มันหลุด นะฮะให้มันแน่นหนาที่สุดนะครับก่อนอื่นนะครับ เรามาดูเหล็กคานของเรานิดนึงนะฮะเหล็กคานที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นเหล็กสองไซส์ด้วยกันนะครับสำหรับตัวตัวนี้จะเป็นเหล็กสามหุ่นเต็มเนาะส่วนเจ้าตัวเหล็กปลอกนะครับ จะเป็นเหล็กสองหุ่นนะครับ ความสูงความกว้างขึ้นอยู่กับหน้าเสาของเรานะครับ เสาตรงนี้ของผมจะเป็นเสาหน้าหกเนาะ ผมใช้ความสูงประมาณ ยี่สิบห้าเซนตรงนี้นะครับ ส่วนความกว้างอยู่ที่ประมาณสิบเซนโดยประมาณนะฮะ โดยจะเอาดัดแล้วก็ มัดโดยใช้ลวดนะครับ ส่วนความห่างนะครับ โดยประมาณเราจะใช้คีมหนึ่งอัน อันนี้เป็นเทคนิคโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะผูกเหล็กห่างกันขนาดไหน ให้เรานำทำการทาบคีมอย่างเงี้ยเนาะ เห็นไหม มันจะเท่าหนึ่งอันพอดีเนาะโดยประมาณนะครับ อันนี้คือมาตรฐาน ที่ช่างเขานิยมใช้กันนะฮะ ขั้นแรกนะครับ เราก็จะทำการขีดเส้นหาระดับความสูงของคานนะครับ จากนั้นนะฮะเราจะทำการนำสว่านมาเจาะนะครับ เพื่อให้เห็นเนื้อเหล็กข้างในนะครับ ข้างในก็จะเป็นเหล็กป้องอ้อยก็แตกต่างกันไปนะฮะ จากนั้นนะครับเราจะวัดความห่างของปลอกแล้วก็จะทำการสานปลอกตามที่เราเจาะความห่างไว้นะฮะ ส่วนวิธีการยึดของผมนะครับ ผมจะใช้เทคนิคในการเชื่อมติดเอานะฮะ เนื่องจากถ้าเราเจาะใหญ่แล้วก็ใช้ลวดมัดเนี่ยมันจะลำบากนะฮะ เราก็ใช้เทคนิคในการเชื่อมเอา มันจะง่ายกว่าแล้วก็หนาแน่นกว่านะฮะ ขั้นตอนในการยึดนะครับ เราก็นำเหล็กปลอกที่เราทำการสานไว้แล้วนะมาเชื่อมติดกับเหล็กของเจ้าตัวเสานะครับ ที่เราทำการนำสว่านเนี่ยเจาะไว้แล้วนะฮะ เทคนิคนี้นะครับเป็นเทคนิคโดยเฉพาะของช่างแต่ละคนนะครับ ย้ำว่าช่างแต่ละคนทำงานไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันไปนะฮะสำหรับใครที่ยังหาวิธีไม่ได้ ก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้กันได้นะครับ ใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วก็มีความคิดเห็นอยากติชมอย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปกันได้นะฮะ และสำหรับใครนะครับที่มีเทคนิคดีๆเทคนิคเจ๋งๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันได้ที่ ใต้คลิปนี้เช่นกันนะครับ